ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโคกพระ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด บนเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบห้า ตารางวา เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน มีจิตอาสา อัตลักษณ์ประจำโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย พร้อมด้วยจิตอาสา ปัจจุบันมีนายชินกรเกษสิริ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบห้า คน โรงเรียนบ้านโคกพระ บริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านโคกพระ จัดการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ นักเรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เป็นคนเก่ง คนดีมีความสุข มีทักษะด้านอาชีพ น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานศึกษามีการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการดังนี้ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ภูมิทัศน์ ที่สะอาดร่มรื่น เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ห้องน้ำห้องส้วมสะอาดทุกห้องพร้อมใช้งาน มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้าภายในห้องเรียน อาคารเรียน ระบบน้ำประปา ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเสมอ โรงเรียนมีโครงการ กิจกรรมในการเตรียมความพร้อม มาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้แก่ การสอนซ่อมเสริมใน ห้า วิชาหลัก ทุกระดับชั้น รวมถึงมีการติว อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน และเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติเช่น โครงการเลี้ยงปลาในกระชัง โครงการพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning มีการจัดหาสื่อ อุปกรณ์การเรียนการสอนครบทุกชั้น มีการส่งเสริมการเรียนการสอนโดยการใช้ เอ ไอ เช่น การทำแบบทดสอบออนไลน์ ผลงานที่ประสบความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนบ้านโคกพระ ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแป ด สอง โรงเรียนบ้านโคกพระ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ สาม โรงเรียนบ้านโคกพระ ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ สี่ นายอนิรุทธสุขล้อม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ห้า นายสายชนขึ้นด่านกลาง ได้รับรางวัลการประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาหลักสูตรทักษะอาชีพเพื่อการมีงานทำ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทปศุสัตว์ ระดับคุณภาพดี หก นางสุรีกรธนาไทยสงฆ์ได้รับรางวัลการประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ ระดับปฐมวัย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยใช้กิจกรรมการเล่านิทานประกอบสื่อกล่องกระดาษทีวีมหัศจรรย์ ระดับคุณภาพ ปานกลาง เจ็ด นางจริยาขุนภักดี ได้รับรางวัลการประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Function อี เอฟ ระดับปฐมวัย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โดยใช้เกมการศึกษา เราไม่เอายาเสพติด ระดับคุณภาพ ปานกลาง จากการดำเนินงานที่กล่าวมานั้น ทำให้โรงเรียนบ้านโคกพระ มีความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข